สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นการเมืองกับเรานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความเคลื่อนไหวล่าสุดของพรรคเพื่อไทยกันหน่อยค่ะ มีหลายเรื่องน่าสนใจทีเดียว จากข่าวที่เราตามๆกันมาเนี่ยดูเหมือนพรรคกำลังเดินเกมหลายด้านเลยนะคะ ทั้งเรื่องนอกพรรคเรื่องในพรรค
ครับผม ช่วงนี้พรรคเพื่อไทยมี activity ค่อนข้างเยอะนะฮะ น่าจับตามองทีเดียว
ใช่ค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลยดีกว่า เรื่องที่พรรคออกมาเรียกร้องรัฐบาลคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะ ให้เร่งปราบพวกอาชญากรรมออนไลน์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ สแกมเมอร์อะไรพวกนี้อย่างจริงจัง
ประเด็นนี้ก็น่าสนใจครับ คือการหยิบเรื่องนี้มาพูดตอนนี้เนี่ย ก็มองได้ว่าเป็นการสร้างแรงกดดันทางการเมืองโดยตรงเลยนะครับ โดยเฉพาะการเน้นว่าประชาชนเดือดร้อนมาก แล้วก็อาจจะแฝงนัยยะเปรียบเทียบกับตอนที่ตัวเองเป็นรัฐบาลอยู่
เหมือนจะบอกว่าเคยทำได้ดีกว่านี้อะไรทำนองนั้นหรือเปล่าคะ
ก็อาจจะตีความแบบนั้นได้ครับ แล้วข้อเรียกร้องที่ว่า อยากเห็นการจับจริง ไม่ใช่แค่ตั้งกรรมการ อันนี้ชัดเจน เป็นการท้าทายผลงานรัฐบาลปัจจุบันเลย
แล้วเรื่องคณะกรรมการชุดใหม่ที่ท่านนายกอนุทินเพิ่งตั้งขึ้นมาล่ะคะ อันนี้เพื่อไทยมองยังไงดูเหมือนจะยังไม่ค่อยมั่นใจ
ใช่ครับ คือทางพรรคก็บอกว่า หวังจะเห็นการทำงานร่วมกันแบบจริงจังนะ ไม่ใช่แค่ตั้งขึ้นมาเป็นพิธีหรือสร้างภาพ
ก็คือยังตั้งคำถามอยู่
ครับ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้น คือการที่พรรคชี้ว่าปัญหาเนี้ยมันโยงไปถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วย กลายเป็นประเด็นระหว่างประเทศไปแล้ว
อ๋อจริงด้วยค่ะ ตรงนี้ทำให้เรื่องมันดูใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ
ใช่ครับ มันเป็นการย้ำว่าปัญหามันซับซ้อน แล้วก็ท้าทายความสามารถรัฐบาลในการประสานงานกับต่างประเทศด้วย ซึ่งพรรคเพื่อไทยก็ประกาศชัดว่าจะติดตามใกล้ชิด
ก็คือไม่ปล่อยผ่านง่ายๆแน่นอน
ครับผม
ทีนี้มาดูเรื่องในพรรคกันบ้างดีกว่าค่ะ ในขณะที่ข้างนอกก็กดดันรัฐบาลไป ข้างในเองก็มีเรื่องเหมือนกัน โดยเฉพาะกรณีการลาออกของคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์อดีตหัวหน้าพรรคเลยนะคะ เรื่องนี้พรรคมีท่าทีออกมายังไงบ้างคะ
ทางโฆษกพรรคคุณดนุพร ปุณณกันต์ก็ออกมาแถลงนะครับ ก็แสดงความเสียดาย ให้ความเคารพการตัดสินใจ แล้วก็ย้ำว่าท่านสมพงษ์ยังผูกพันกับพรรคไม่ได้ตัดขาดกันไปเลย
ค่ะ แต่ที่น่าสนใจคือท่าทีหลังจากนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จุดที่น่าสนใจคือการยอมรับเรียกว่ายอมรับตรงๆเลยก็ได้ ว่าเหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนทำให้พรรคต้องกลับมาทบทวน ต้องรับฟังเสียงที่หลากหลายภายในพรรคให้มากขึ้น ต้องหาพื้นที่กลางในการพูดคุยกัน
การยอมรับแบบนี้ฟังดูเหมือนการยอมรับไกลๆว่ามีความเห็นต่าง หรืออาจจะมีรอยร้าวภายในอยู่จริง
ก็มองได้ครับ คือเป็นธรรมชาติของพรรคการเมืองใหญ่นะครับ ที่จะมีความเห็นหลากหลาย แต่สิ่งที่โฆษกพรรคเน้นย้ำคือ หัวใจสำคัญอยู่ที่การบริหารจัดการความเห็นต่างเหล่านั้นทำยังไงให้มันสร้างสรรค์ไม่นำไปสู่ความแตกแยก
ก็คือยืนยันว่าจะไม่ปิดกั้นเสียงสะท้อนแน่นอน นอกจากเรื่องภายใน การมองไปข้างหน้าเรื่องตัวบุคลากรก็ดูจะสำคัญไม่แพ้กันนะคะ เห็นว่าเรื่องผู้สมัครสสก็เดินหน้าไปเยอะแล้ว
ถูกต้องครับ ก็ทยอยเปิดตัวมาเรื่อยๆ จนเกือบจะครบ 400 เขตแล้ว แล้วก็ยังเปิดรับคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันอยู่ตลอด
ค่ะ
แล้วก็มีอีกเรื่องที่น่าสนใจมาก คือการลงทุนกับคนรุ่นใหม่ ผ่านโครงการที่เรียกว่า Young Professionals Program หรือ YPP นะครับ
อ๋อ โครงการ YPP
ใช่ครับ ตอนนี้เปิดรับรุ่นที่ 2 แล้วสำหรับคนรุ่นใหม่อายุ 21-40 ปี ที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนรู้งานการเมือง การออกแบบนโยบาย เปิดรับถึงสิ้นเดือนตุลาปี 68 เลย
โห อันนี้เป็นการลงทุนระยะยาวเลยนะคะ
ครับ เป็นการสร้างคนเพื่ออนาคตของพรรคอย่างชัดเจน
ถ้าอย่างนั้นสรุปภาพรวมตอนนี้ของเพื่อไทยก็คือเหมือนกำลังเดินเกมสองทางควบคู่กันไป ทางหนึ่งก็คือเล่นบทบาทฝ่ายค้านกดดันรัฐบาลในประเด็นสำคัญสำคัญที่กระทบชาวบ้านอย่างเรื่องอาชญากรรมออนไลน์
ครับผม
ส่วนอีกทางก็ต้องหันมาจัดการเรื่องภายในตัวเอง ทั้งรับมือความเห็นต่าง การเปลี่ยนผ่านของคนสำคัญ แล้วก็สร้างคนรุ่นใหม่
ใช่ครับ ทั้งภายนอกภายในเลย ดังนั้นคำถามสำคัญที่เราอาจจะต้อง จับตาดูกันต่อไปก็คือว่า ภายใต้สถานการณ์การเมืองแบบเนี้ยพรรคเพื่อไทยจะสามารถสร้างสมดุล ระหว่างบทบาทภายนอกในการเป็นปากเสียงตรวจสอบรัฐบาล กับความท้าทายภายใน ทั้งการรักษาความเป็นปึกแผ่น การเตรียมคนสำหรับอนาคตเนี่ยจะทำได้มีประสิทธิภาพแค่ไหน แล้วจะนำไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ได้จริงหรือเปล่า
เป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายมาก ๆ เลยนะคะ คงต้องติดตามดูกันยาวๆเลยค่ะ
ครับผม น่าติดตามมากครับ